สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาต่อเลโก้กันค่ะ ช่วงนี้ปอยชอบต่อเลโก้มากเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าทั้งสนุกแล้วก็ได้ฝึกสมาธิด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นเซต Harry Potter นะคะ เป็นโซนห้องพยาบาลในฮอกวอตส์ค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นโซนห้องพยาบาลแล้วก็หอนาฬิกาค่ะ เซตนี้มีแถม figure เล็กๆมา 4 ตัวนะคะ มีมาดามพอมฟรีที่เป็นอาจารย์พยาบาลนะคะ แล้วก็มีแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮอร์ไมโอนี่ แล้วก็รอนค่ะ มาดูที่ด้านหลังกล่องกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นรายละเอียดในห้องพยาบาลนะคะ มีเตียงพยาบาล แล้วก็ยาต่างๆนะคะ รายละเอียดน่ารักมากเลยค่ะ ทีนี้มาเปิดที่ด้านในกล่องกันเลยนะคะ ที่ด้านในกล่องจะมีเลโก้ 4 ถุงนะคะ คู่มือการต่อแล้วก็สติกเกอร์ 1 แผ่นค่ะ ทีนี้มาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ปกติตอนต่อเนี่ยปอยจะชอบเอาเลโก้ใส่ถาดพลาสติกแบบนี้เอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ห้องพยาบาลที่ชั้นล่างก็เสร็จแล้วนะคะ มาแกะถุงที่ 3 กันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นถุงสุดท้ายค่ะ เป็นถุงที่ 4 นะคะ จะเป็นส่วนของหอนาฬิกาด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ต่อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เซตนี้ใช้เวลาต่อไม่นานมากค่ะ ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ต่อออกมาแล้วก็ดูน่ารักดีเลยค่ะ เซตนี้มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะเลยนะคะ เวลาเราเล่นฝั่งห้องพยาบาลเนี่ยเราสามารถดึงเอาคานตรงนี้ออกได้นะคะ ตัวห้องพยาบาลก็จะกางออกได้แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นรถเข็นของมาดามพอมฟรีนะคะ เป็นรถเข็นขนมน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเอาเก้าอี้นั่งเฝ้าไข้มาวางได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นฉากกั้นระหว่างเตียงค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ พอเล่นฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถเอาคานติดกลับไปเหมือนเดิมได้ค่ะ นี่ค่ะ ติดกลับไปแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหอนาฬิกานะคะ ก็มีลูกเล่นน่ารักน่ารักค่ะ นี่ค่ะ ตัวนาฬิกานี้สามารถหมุนได้นะคะ เราใช้หมุนจากด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเซตนี้นะคะ ก็ลองไปซื้อมาต่อกันดูได้ค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ